ครับสวัสดีครับวันนี้พามาอัปเดตพ่อไก่นะครับได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว เพิ่งมาถึงนะครับนี่ฮะก็มาก็ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับยังกล่องก็อยู่ในสภาพเรียบร้อยดีนะครับ มาก็ยังติด เขียนรายละเอียดมาครบแล้วนะครับนี่ฮะตัวนี้เป็นโอ้โหเป็นบิ๊กกัพนะครับ กล่องนี้ก็คือลูกชายแท้ๆบิ๊กกัพนะครับเจ้าบิ๊กกัพค่าตัว4 ล้านกว่านั่นแหละนะฮะ มีกิ๊บปีกอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับ7715นะครับเดี๋ยวต้องแกะดูก่อนนะครับว่าตรงไหมนะครับโอเค นี่ยังไม่ได้แกะเลยครับเพิ่งมาถึงเนี่ยกล่องก็ยังซีลยังหนาอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะครับ โอเค อุ้ย ไม่รู้ว่าจะสภาพตรงไหมนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนแกะนะครับ ดูข้างกล่องก่อนนะครับก็จะเห็นอะไรไม่รู้ ติดมานะครับเดี๋ยวขอแกะนิดนึงแกะยากนิดนึง คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับอุ้ยมีนุ่มๆน่าจะมีของแถมมาให้นะครับเพราะว่าขอไปด้วยนะครับอาจจะได้นะครับ โอ้โห รู้สึกว่าพี่ชายเขาจะน่าจะส่ง ของแถมมาให้นี่ฮะจริงด้วย นะครับก็คือนี่ฮะเป็นเสื้อ เพราะขอไปนะครับขอไป โอ้แถมเสื้อมาให้ด้วยครับหนึ่งตัวขอบคุณมากครับพี่นี่ เบอร์ L สวยเลยครับน่าจะเป็นรูปเจ้า เสื้อทองเอกนะครับตัวนี้เบอร์ L นะครับ เสื้อทองเอกได้เสื้อทองเอกมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ใบประวัตินะครับ7715โอเคนะครับ7715นะครับ ตัวนี้นะครับบิ๊กกัพดำเทพลีลาแดงปืนกลลำยองนะครับตัวนี้นะครับทีนี้เรามาดูไก่กันนะครับตัวไก่กัน โอ้ยไก่กำลังขึ้นหนุ่มนะครับไก่ประมาณ5 เดือนนะครับตัวนี้ 5-6 เดือนนะครับ โอ้โหเปรียวโอ้โหเปรียวมาก ไก่ประมาณ 5-6 เดือนนะครับตัวนี้นะครับนี่ฮะ โอเคครับคลิปนี้ไก่แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับ ขอบคุณครับ